สวัสดีครับผู้ใช้งาน LG TV ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะฮะข้อดีของจอตรงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับจอโค้งนะที่มีอยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันนะครับ โดยข้อดีของจอตรงนะฮะที่ แอล จี เขาบอกว่าเน้นหนักๆเลยเนี่ยมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะคือเรื่องของดีไซน์ต่อการติดตั้งนะครับ คือจอตรงเนี่ยแน่นอนมันตรงเรียบและดูหรูนะฮะไม่ว่าท่านจะตั้งนะฮะตั้งโต๊ะแบบนี้นะฮะหรือว่าแขวนผนังหรือกำแพงที่บ้านของท่านเนี่ยมันก็ยังจะดูตรงนะครับแล้วก็เรียบหรูนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราลองเอาจอโค้งมาแขวนดูนะครับแน่นอนมันก็แขวนได้เหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าตรงขอบด้านข้างด้านซ้ายและด้านขวาของมันเนี่ยซึ่งเป็นส่วนที่โค้งเว้านะครับมันก็จะมีการเผยอออกมาในลักษณะนี้นะฮะทำให้มันไม่ได้ดูสวยงามเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ควรนะฮะ อย่างที่สองนะครับคือเรื่องของมุมมองการรับชมครับ แอล จี เขาเคลมว่าถ้าเป็นจอโค้งเนี่ยมุมมองการรับชมไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ว่าจุด sweet spot หรือจุดการรับชมที่ดีที่สุดเนี่ยคือการนั่งตรงกลางกลางจอเท่านั้นเพื่อให้ความโค้งโอบล้อมเนี่ย มันโอบล้อมได้ถึงนะฮะโอบล้อมได้ซ้ายขวาแล้วก็ทั่วถึงกับผู้นั่งรับชมที่นั่งอยู่ตรงกลางพอดี แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าว่านั่งในมุมอื่นๆเช่นมุมซ้ายมุมขวาเนี่ยมันก็จะไม่ได้จุดที่ดีที่สุดละมันไม่ใช่จุด sweet spot นะครับเพราะว่ามันเป็นมุมเฉียงทะแยงความโค้งเนี่ยมันก็จะเหมือนผิดรูปผิดลักษณ์เล็กน้อยละนะฮะในขณะเดียวกันถ้าเป็นจอตรงเนี่ยเขาเคลมว่ามุมมองเนี่ยถือว่าสวยงามครบถ้วนหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับไม่ว่าท่านจะนั่งมุมไหนก็จะได้ภาพแบบเดียวกันหมดนะครับไม่จำเป็นต้องนั่งตรงกลางอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะในกรณีถ้าท่านนะครับดูหนังกันเป็นครอบครัวนะครับนั่งเรียงกันเป็นตับหน้ากระดานแบบนี้เลยนะฮะหน้าทีวีนะฮะก็จะมองมุมไหนเนี่ยก็ยังสวยเหมือนกันในภาพเดียวกันทั้งหมดนะครับหรือว่าถ้าเราเล่นเกมอันนี้เกม พี ซี แบบนี้นะฮะเราเล่นกันหลายๆคนหลายๆจอยแบบนี้นะฮะก็จะได้เป็นภาพลักษณะภาพเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่มีจุด sweet spot ที่ดีที่สุดจุดใดจุดหนึ่งซึ่งเป็นข้อจำกัดเกิดขึ้นมานะครับ และนี่ก็คือนะฮะข้อดีของจอตรงที่ แอล จี เขาเคลมว่าดีกว่าจอโค้งนะครับถ้าท่านไหนสนใจจะพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองนะครับก็ขอเชิญที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ